สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์ก็จะมาสอนในเรื่องของการสร้าง pattern หรือว่าลวดลายให้กับตัวการ์ตูนนะคะ หลังจากที่เราได้สร้างตัวการ์ตูนจากทรงเรขาคณิตแบบพื้นฐานไปแล้ว ต่อมาเราก็จะต้องรู้จักในการ adapt หรือว่าพัฒนาตัวการ์ตูนนั้นให้มีลวดลายที่สวยงามไปด้วยค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นลวดลายตัวการ์ตูนนะคะที่ทำให้การ์ตูนนั้นมีสีสันมากขึ้น ซึ่งตัวอย่างการ์ตูนเหล่านี้นะคะก็จะเกิดจากทรงเรขาคณิตที่เขาสร้างขึ้น ต่อมานะคะเขาก็ใส่ลวดลายเข้าไปในพื้นหลังของตัวการ์ตูนเหล่านั้นนะคะ วันนี้อาจารย์ก็จะพาสร้างนะคะลายพื้นฐานง่ายๆก่อนอย่างเช่น ลายที่เกิดจากครึ่งวงกลมนะคะเป็นรอยหยักแบบนี้นะคะ หรือว่า นักศึกษาสามารถ adapt เป็นลายสามเหลี่ยมตัวนี้ได้ที่ตัวหมาป่าตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วเราค่อยไปแต่งตัวการ์ตูนให้มันมีความน่ารักใส่ตาใส่หน้านะคะ ให้มันดูสวยงามมากขึ้นนะคะ มาดูขั้นตอนก่อนเดี๋ยวอาจารย์สอนเนื้อหาก่อนแล้วอาจารย์จะพาทำนะคะ ขั้นตอนในการสร้างลวดลายนะคะ 1 นักศึกษาจะต้องสร้างลวดลายลายโค้งหยักที่อยู่ด้านพื้นหลังของตัวการ์ตูนก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราค่อยมาสร้างตัวการ์ตูนไอ้พื้นสีฟ้าๆเยอะๆตัวนี้ เสร็จแล้วเราก็เอาตัวการ์ตูนนั้นไปวางทับลายนะคะ ไปวางทับลายเสร็จแล้วเข้าโปรแกรม Illustrator ไปกดคำสั่งนะคะ Object Clipping Mask กด Make นะคะ เสร็จแล้ววัตถุกับลายนี้ก็จะเป็นก้อนเดียวกันแล้วนะคะ ซึ่งก็จะให้วาดลายแกะประมาณนี้นะคะ แล้วก็เสร็จแล้วเราสามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับการออกแบบผลิตภัณฑ์นะตัวอย่างนะคะ ก็ไป search นะคะค้นหาลายผ้ามาหนึ่งลาย เสร็จแล้วก็ไปศึกษามันว่าเอ๊ะมันเกิดจากทรงเรขาคณิตอะไร เสร็จแล้วเราก็สร้างลวดลายนะให้มันดูเยอะขึ้นนะคะ Copy ให้มันเป็นลายที่ซ้อนๆกัน จากนั้นนะคะนักศึกษาก็ให้เลือกนะคะ เลือกว่าจะทำลายตรงส่วนของผลิตภัณฑ์ไหน อย่างเช่นทำลายบนเสื้อ คุณก็เอาเสื้อไปวางทับลาย เสร็จแล้วก็ให้มัน แปลงให้มันอยู่ในผืนภาพเดียวกันนะคะ อันนี้ยกตัวอย่างลายกกบักเบงนะคะ หรือตัวนี้อันนี้เป็นผลงานของรุ่นพี่จริงๆนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าลายกุญแจ เขาเอาลายกุญแจมาวางที่ขอบของสูทนะคะ หรือตัวนี้ก็เป็นลายแบบ มีลายขีดลายนก แล้วก็ลายกุญแจ เอาลายกุญแจมาเป็นเหมือนผ้าคลุมครอบเสื้อนะคะ ที่ลำตัวเสื้อ เสร็จแล้วที่ขีดลายนกก็เอาวางไว้ที่ขอบของแขนนะคะ อันนี้ตัวอย่างการไป adapt งานต่อไปเนาะ ต่อไปอาจารย์จะพาใช้โปรแกรม Illustrator นะคะในการสร้างลวดลายบนตัวการ์ตูนแบบพื้นฐานก่อนนะคะ เริ่มจากนะคะนักศึกษาเปิดโปรแกรม Illustrator เนาะเสร็จแล้วมาคำว่าไฟล์แล้วก็ New นะคะ แล้วก็ไปเลือกขนาดนะแนวตั้งหรือแนวนอนที่ขนาดแบบไหนแบบ A4 ไหมนะคะอาจารย์เลือก A4 แล้วก็แนวนอนกดโอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะว่าเราจะสร้างอะไรนะคะ อันดับแรกสร้างลวดลายก่อนเสร็จแล้วค่อยไปสร้างตัวแกะแล้วก็เอาตัวแกะกับลวดลายให้มันเป็นก้อนเดียวกัน เสร็จแล้วเราค่อยไปใส่ แต่ตกแต่งต่างๆเนาะนะคะ หรือนะคะอันนี้ ถ้าใครจะสร้างเป็นวัตถุอื่นๆนะคะที่ไม่ใช่ตัวแกะหนึ่งจะต้องสร้างลวดลายก่อนนะอันนี้เป็นทรงพื้นฐานง่ายๆสร้างลวดลายนะคะเสร็จแล้วถ้าสร้างเก่งแล้วค่อยไป adapt เป็นลวดลายที่มันดูดีขึ้นนะคะ ต่อมาก็สร้างวัตถุวัตถุหนึ่งที่เราจะเอาไปวางทับลวดลายนั้นๆนะคะอันนี้ก็เป็นเสื้อผู้หญิงก็เป็นเสื้อผู้ชายเนาะ เดี๋ยวเราไปดูไฟล์ของเราก่อนนะคะเป็นหน้าจอเปล่าๆที่เราสร้างเนาะเสร็จแล้วอาจารย์จะพาสร้างลายพื้นฐานเบสิกก่อนก็คือลายครึ่งวงกลมนะคะ ครึ่งวงกลมก็เกิดจากทรงเรขาคณิตนะคะเอาเมาส์ไปจิ้มที่ทรงเรขาคณิตจิ้มค้างไว้แล้วก็ดึงนะคะ แล้วเราก็เลือกวงกลมตอนนี้อาจารย์วาดวงกลมใหญ่ๆก่อน เสร็จแล้วนะคะอาจารย์ก็จะปิดสีนะคะสีพื้นข้างในของวงกลมอาจารย์ปิดสีเพราะอาจารย์ต้องการแค่เส้นขอบของมันนะคะแล้วเราก็เมาส์จิ้มที่เส้นขอบของมันให้สี่เหลี่ยมอันที่สองมันนูนขึ้นมาก่อนนะคะมันทับ พื้นหน้าก่อนเสร็จแล้วอาจารย์ก็ไปเปลี่ยนเส้นสโตรกให้มันดูหนาขึ้น นะคะแล้วสีดำอาจารย์ลายนี้สีดำอาจารย์ไม่ชอบอาจารย์ก็ไปเปลี่ยนลายนะคะ เป็นสีฟ้าอ่อน สีฟ้าประมาณนี้ เราก็จิ้มลายที่เราชอบนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวขอ ขยายให้ดูนะ อันนี้ลายครึ่งวงกลมนะคะเกิดจากวงกลมเสร็จแล้วเราอยากให้เป็นครึ่งวงกลมใช่ไหมคะ เราก็ ไปเขาเรียกว่า จิ้มนะคะจิ้มจุดที่เราต้องการลบครึ่งวงกลมนั้นออก ทีนี้เราอาจารย์จะเอาลายครึ่งวงกลมแบบ เอาครึ่งวงกลมล่างครึ่งวงกลมข้างบนอาจารย์ไม่เอาเนาะ ส่วนข้างบนนี้นะคะครึ่งนี้อาจารย์ไม่เอาเอาเมาส์นะคะไปจิ้มที่ direct นะคะก็คือลูกศรสีขาวก่อนนะคะ แล้วไปจิ้มจุด anchor วัตถุมันจะมีจุด anchor เป็นจุดศูนย์กลางของแต่ละส่วนของวัตถุนั้นนะคะซึ่งจุด anchor นี้ก็สามารถยืดขยายได้ถูกไหม ทีนี้จุดนี้เราไม่เอาวงกลมข้างบนนะเราไม่เอาเราเอาเมาส์จิ้มจุด anchor แล้วกด delete ค่ะ ส่วนของครึ่งวงกลมนี้ก็จะหายไปแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็มา ปรับครึ่งวงกลม นั้นของเรา ตอนนี้มีครึ่งเดียว แต่คำว่าลวดลายมันจะเกิดจากครึ่งวงกลมหลายๆครึ่งวงกลมนะคะ อาจารย์ก็วิธีการก๊อปนักศึกษาสามารถกด Ctrl C แล้วก็ Ctrl V ได้ แต่มันก็ต้องมาเสียเวลาเรียงใหม่ วิธีการที่ง่ายกว่านั้นนะคะ เอาเมาส์จิ้มครึ่งวงกลมวัตถุแรก กด Alternate ค้างไว้นะคะ แล้วก็ดึงค่ะ การดึงนะคะ นักศึกษาเห็นเส้นสีเขียวอ่อนๆนี่ไหม มันจะบอกว่าระดับการวางของเรามันเท่ากับตำแหน่งเดิมหรือเปล่านะคะ ถ้าอยากให้เท่าอันเดิมก็ควรให้มันเกิดสีเขียวเส้นยาวๆแบบนี้นะคะ แล้วก็วางขออภัยค่ะ กดค้างไว้นะคะ กดค้างไว้แล้วก็ดึงค่ะ ปึ๊บ ปล่อยนะคะ กดค้างไว้แล้วก็ดึงนะคะ ไปเรื่อยๆ ปล่อย ค้างไว้ alternate ดึง เอาอีกนะคะ กด แล้วก็กดค้างไว้นะคะ กด alternate ด้วย แล้วก็ดึง ตอนนี้อาจารย์ก็จะมีครึ่งวงกลมสัก5อันแล้ว แต่คำว่าลวดลายของเราอ่ะ มันเกิดจากแบบลายเยอะมากเลย ดังนั้นถ้าเกิดทำทีละอันอย่างนี้มันก็จะช้านะคะ อาจารย์ก็จะทำให้มันเป็นวัตถุก้อนเดียวกัน เดี๋ยวขอแต่งก่อนนะ ให้มันอยู่เลเวลที่เท่ากัน ก็ครอบมันทั้งหมดนะคะ แล้วก็กด alternate ค้างไว้อีกทีค่ะ มันก็จะก๊อปไปเร็วขึ้นนะคะ เห็นไหมได้ครึ่งแรกแล้วเนาะ รู้สึกอาจารย์วางตัวนี้ไม่เท่ากันเนาะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวขอขยับก่อน ได้ครึ่งวงกลมส่วนนี้แหละ ต่อมาเราอยากให้มันแบบลายเยอะๆใช่ไหมนะคะ เราก็สามารถกดนะคะ alternate ค้างไว้ แล้วก็ดึงลงมา ปึ๊บ alternate ค้างแล้วก็ดึงลงมา alternate ค้างดึงลง alternate ค้างดึงลง ประมาณนี้เริ่มเยอะขึ้นแล้วนะคะ ขี้เกียจทำทีละอันอีก alternate ค้างไว้ยกมาทั้งก้อนค่ะ ขี้เกียจทำอีก กดครอบมันทั้งหมดค่ะ กด alternate ค้างไว้ค่ะ ลากลงมา alternate ค้างลากลงมา ก็จะดูแบบเป็นลายที่แบบเยอะขึ้นใช่ไหม เห็นไหมลายเยอะมากเลย ตอนนี้มันล้นจอแล้วอาจารย์ขอไปขยายจอนะ ไปที่เดี๋ยวนะ ไฟล์ แล้วก็ Setup นะคะ Document Setup อาจารย์ไป Edit ขอบมันให้มันดู แบบกว้างขึ้นนะคะ ขยายนะคะ แล้วก็เมาส์จิ้มข้างนอก ตอนนี้ลายของอาจารย์ก็ถือว่าเยอะแล้วเนาะ สมมติอยากให้มันเยอะกว่านี้นะคะ หรือว่าอยากขยายนี่ลายก็สามารถเลือกมันทั้งหมดแล้วก็สามารถยืดขยายมันได้นะคะ ต่อมาได้ลายนี้แล้วเนาะ อยากให้มันเป็นกรุ๊ปเดียวกันก็ครอบมันทั้งหมดแล้วก็คลิกขวาเป็นกรุ๊ปนะคะ การทำเป็นกรุ๊ปข้อดีก็คือมันจะไปทั้งก้อนเดียวกันนะคะ ทีนี้สีของลายเราไม่ชอบอาจจะปรับมาดูสีใหม่ก็ได้นะคะ ดูสีใหม่ให้มันเข้มขึ้นหรืออ่อนลง ก็จิ้มที่สีของเราได้ นะคะ โอเคเราได้ลวดลายที่เราต้องการแล้วลายแบบพื้นฐานง่ายๆต่อมาเราต้องมาสร้างตัวที่จะไปทำลายอันนี้อาจารย์ขอ ยกตัวอย่างแกะนะคะในตัวแกะเนี้ย ในตัวอันนี้เป็นลายที่เราสร้าง ในตัวแกะนี้เกิดจากทรงเรขาคณิตอะไรคะ สังเกตว่าวงกลมวงกลมซ้อนๆกันอยู่เนาะวิธีการทำให้เกิดตัววัตถุนี้อาจารย์ก็จะพาสร้างตัวแกะก่อนนะคะลายอันนี้อาจารย์ขอดึงมันไปไว้ด้านข้างจอแล้วกัน ทีนี้อาจารย์ขอก๊อปตัวนี้มานะคะจะได้ไม่ต้องเปิดไปเปิดมาเนาะ เราก็เผื่อไว้สำหรับดูดสีนะคะ โอเคอาจารย์ขอสร้างตัวแกะก่อน อาจารย์เลือกวงกลมนะคะแล้วก็มาวางก่อนตัวแกะ ในตัวแกะนี้อันนี้เป็นเฉพาะเส้นใช่ไหมแต่อาจารย์อยากได้ตัวสีของแกะเนาะอาจารย์ เปลี่ยนจากขีดละตรงนี้ก็ไปเลือกสีนะคะหรือว่าอาจารย์ใช้วิธีดูดสีจากสิ่งที่อาจารย์ก๊อปมา ก็จะได้เป็นสีตัวแกะ เป็นวงกลมใหญ่ตัวนี้ทีนี้เราอยากทำให้มันเป็นตัวแกะที่มีขนปุยๆนะคะทำยังไงนะคะ วิธีการก็ นักศึกษาก็สามารถนะคะ กด Alternate ค้างไว้เหมือนเดิมแล้วเราก็ดึงนะคะดึง Alternate ค้าง ปล่อย Alternate ค้าง Alternate ค้าง คือ ก็เกิดจากวงกลมหลายๆวงซ้อนกันนะเนาะตัวแกะ เสร็จแล้ว ตรงกลางคือปิดให้มันมิดนะคะเดี๋ยวจะพาไปทำ รวมให้วัตถุทั้งหมดนี้เป็นก้อนเดียวกันตอนนี้นะคะที่เอาเมาส์เข้าไว้สังเกตว่าเส้น เขาเรียกว่าเส้นภายในโครงสร้างของมันอ่ะก็จะเป็นแบบวงกลมหลายๆวงใช่ไหมแต่อาจารย์อยากให้มันเป็นวงกลมเป็นยึดเป็นก้อนเดียวเลยนะคะวิธีทำนะคะนักศึกษาให้ไปเปิด Windows นะคะหาคำว่า Pathfinder นะคะ เสร็จแล้วมันจะเกิดเมนูนี้ขึ้นมานะคะไปหาคำว่า Merge ค่ะ คำว่า Merge นะคะปึ๊บกด1ครั้งสังเกตว่าเอาเมาส์จิ้มอีกทีโครงสร้างข้างในมันถือว่าเป็นก้อนเดียวกันแล้วนะคะวงกลมนี้เป็นก้อนเดียวกันแล้ว เราได้ตัวแกะมาเสร็จแล้วนะคะเราจะเอาตัวแกะไปวางทับลายที่เราสร้างนะคะ แต่ว่าตัวแกะของเราต้อง สร้างเป็น2ตัวนะเป็น2ตัว เพื่อตัวหนึ่งจะเป็นตัวที่พอดีกับลายอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นตัวต้นฉบับเวลาวางทับสีมันจะตัดกันได้นะคะ ทีนี้สังเกตว่าลายของเราไม่ควรสีเดียวกับ พื้นหลังเนาะอาจารย์ขอปรับสีลายให้มันเป็น สีที่แบบว่าแตกต่างกันนิดนึง จะได้ จะได้ดูแบบมีการตัดกัน สีอ่อนๆแล้วกันโอเค ส่วนตัวแกะอยากให้มันเข้มขึ้น ขอปรับสีตัวแกะ อยากให้สีมันเข้มขึ้นจากนั้นก็ไปเพิ่มความเข้มให้มัน ต่อมานะคะ ให้เรา copy ตัวของตัวแกะตัวนี้เป็นอีกวัตถุหนึ่ง นะคะ ก๊อปมาก่อน นะคะ เสร็จแล้วอาจารย์ขอลากตัวต้นฉบับนี้ไว้ด้านข้าง เสร็จแล้วในตัวแกะกับลายนะคะ อาจารย์เอามาไว้ ทับกันนะคะ แบบนี้เราต้องเอาตัวนะคะ ตัวของแกะไปวางทับลาย แล้วลายของเราเนี่ยสังเกตว่าลายของเราควรจะครอบให้มันปิดตัวแกะทั้งหมดนะ เวลาขอบมันออกมามันจะได้แบบพอดีกับก้อนเมฆหรือตัวแกะตัวนี้นะคะ ถ้าใครตัวแกะยังไม่อยู่วางทับลายบางทีนะคะ เราอาจใช้คำสั่ง arrange bring to front ก็ได้นะ ถ้าเกิด send to back อันนี้ก็คือลายวางทับตัวแกะเนาะ แต่การทำให้มันเป็นขนาดเดียวกัน เราต้องเอาตัวแกะนะคะ ให้มันไปวางทับลาย โดยคลิกขวา arrange bring to front นะคะ ตัวแกะของเราอยู่บนลายแล้ว นะ ต่อมาวิธีทำให้ลวดลายมันอยู่พอดีกันเป๊ะๆเลยเป็นก้อนเดียวกันนะคะ เอาลวดลายกับวัตถุพื้นหลัง มาวางทับกันเสร็จแล้วไปที่ตัวนี้ค่ะ ครอบทั้งสองวัตถุนี้นะคะ แล้วไปเลือกคำสั่ง object นะคะ หาคำว่า clipping mask นะคะ แล้วกด make ค่ะ กดหนึ่งครั้งปุ๊บ เห็นไหมคะ ไปสังเกตว่าเป็นก้อนวัตถุ ที่มีขนาดพอดีกับตัวแกะที่เราสร้าง แล้วมันครอบเอาเฉพาะลายมาไว้ในนี้แล้วนะคะ ได้พอดีแล้ว เสร็จแล้วอย่าลืมต้นฉบับของเราเอามานะคะ เอามาวางทับ วางทับเห็นไหมจะเกิดลายอ่อนๆ เห็นปะ แต่อาจารย์ทำลายสีอ่อนเกินไปเนาะ อาจารย์อาจจะไปปรับ ตัวผิวแกะให้มันขึ้นก็ได้ โอเค คุณก็จะเห็นลวดลายที่มันดูกว้างขึ้นนะคะ ตอนนี้ก็มีทั้งลายแล้วก็ตัวแกะ ที่วางทับกันเกิดลวดลายที่สวยงามแล้วเนาะ เราก็สามารถครอบมันทั้งหมดแล้วก็กรุ๊ปมันให้มันเป็นก้อนก้อนเดียวกัน ที่มันจะขยับไปไหนมันก็ไปด้วยกันหมดนะคะ ได้ตัวแกะที่มีลวดลายแล้ว เราก็สามารถไปแต่งหน้าเติมตาให้มันได้นะคะ อย่างเช่นอาจารย์ก็จะไปใส่หน้ามัน ใส่หน้ามันนะคะ ขอดูดสี ก่อน โอเค เราก็จะเอาหน้ามันมานะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปแต่งทรงผมให้มันนะ แต่งทรงผมให้นางให้นางดูน่ารัก ก็อาจจะไปดูมันมานะคะ ก็ใส่คิ้วใส่ตาอะไรให้มันได้นะคะ จะได้ตัวแกะหรือตัวการ์ตูนที่มีลวดลาย แล้วก็ แต่งสีสันของมันให้มันมีความสวยงามมากขึ้นนะคะ ได้แกะได้ลวดลาย ขอบก็สามารถขยาย ลายให้มันใหญ่ขึ้นได้ นะคะ ขยายใส่หน้าตาให้มันนะ วาดตามันอย่างเงี้ย อาจารย์ขอก๊อปมาเลยแล้วกัน เพราะมันจริงๆวาดตาไม่ยาก วงกลมสองวง วงกลมสองวง ซ้อนกัน มีสีขาวกับสีดำถูกไหมส่วนกระตัวนี้ก็เป็นวงกลมเล็กๆนะคะ แล้วก็มีปากทรงเรขาคณิต แล้วก็ขีดเส้นออกมานะ อาจารย์ก็เลยขอก๊อปที่เคยสร้างไว้แล้ว แล้วก็มาวาง อันนี้ก็เป็นทรงนะคะเรขาคณิต ง่ายๆ แล้วก็มีลวดลายแกะที่น่ารักน่ารักถูกไหมนะคะ เราก็สามารถไป adapt นะลายแกะ ต่างๆ ใส่แขนขาได้นะคะ มาทวนอีกครั้งเนาะหนึ่งเราต้องมีลวดลายใช่ไหมเสร็จแล้วต้องมีวัตถุนี้2อัน เสร็จแล้วเอาวัตถุนี้2อัน อันหนึ่งก๊อปเป็นต้นฉบับ อันหนึ่งก๊อปเพื่อไปวางทับลาย เสร็จแล้วไปคำสั่ง Object Clipping Mask กด Make นะคะ ก็จะได้ลายที่พอดีกับตัวต้นฉบับ แล้วก็เอาไปวางซ้อนกัน ไปวางซ้อนกัน อย่างนี้นะคะ ก็ไปตกแต่งลวดลายให้สวยงามเนาะ ต่อไปนะคะ อาจารย์ก็จะขอสั่งงานเราให้เราไปคิดลวดลายมา1อันนะคะ เพื่อสร้าง ผลิตภัณฑ์หนึ่งตามแล้วแต่ไอเดียของพวกเรานะ เราจะทำเป็นเสื้อ เป็นแพ็กเกจจิ้ง เป็นลายกระเป๋าอะไรก็ได้นะคะ อยากให้เอาลายแบบพื้นบ้านลายไทยๆมาประยุกต์ใช้เนาะ ตัวอย่างนี้นะคะ อาจารย์ก็เอาอย่างที่บอกนะ ลวดลายจากผืนผ้า แล้วอาจารย์ก็สร้างลายเยอะๆ เสร็จแล้วอาจารย์ก็จะเอาไปวางใส่ทับลายเสื้อนะคะ วิธีการสมมติ อันนี้อาจารย์ไม่สอนพาสร้างแล้วนะ ให้เราไปประยุกต์ใช้ สมมติอาจารย์วาดได้ตัวหนึ่งก่อนใช่ป่ะ เสร็จแล้วอาจารย์ก็กรุ๊ปมัน เสร็จแล้วอาจารย์ก็กด alternate ค้างไว้ใช่ไหม แล้วก็ค้างไว้ alternate ค้างไว้ แล้วก็ดึง อย่างนี้ นะคะ เสร็จแล้วอาจารย์ก็ ค่อยย่อมันเอา อยากให้เป็นลายเล็กๆ แล้วก็ย่อมันเอา แล้วก็กด alternate ค้างไว้ให้มันแบบเป็นลวดลายเยอะๆ แล้วก็ alternate ค้างไว้ให้มันเป็นลวดลายเยอะๆ มันใหญ่ไปไหมนะคะ สามารถกรุ๊ปมันได้ แล้วก็ alternate ค้างไว้ อย่างเช่นอยากได้ลายแบบ สลับกันไปสลับกันมา สมมติได้ลาย ประมาณนี้ อาจารย์กด alternate ค้างไว้อยู่นะนี่ ลายก้อนนี้สร้างมาหนึ่งลายแล้วเนาะ อาจจะไปเปลี่ยนสีอะไรของพวกเราเอาเนาะ อะไรแบบนี้เนาะ เสร็จแล้วเราค่อยนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ Ctrl Z เนาะ เสร็จแล้วเราก็ค่อยกรุ๊ปมันนะคะ แล้วก็ สามารถย่อมันได้ ได้ลายมาหนึ่งลายแล้วเนาะ เพราะลายเนี้ยอาจารย์จะดีไซน์ให้มันไปอยู่ตรงขอบเสื้อ ตรงไหนนะคะ อาจารย์คิดก่อน สมมติอยากให้มัน อยู่สักครึ่งหนึ่งของขอบเสื้อ อาจจะ เอียงๆมันหน่อย อยากให้มัน วางทับเสื้อแบบเท่ๆเก๋ๆ นะ วางประมาณนี้ เนาะ เป็นลายเฉียงๆให้มันลายทับเสื้อ นะคะ หนึ่งมีวัตถุที่เราจะไปทับลายแล้วใช่ไหม ต่อมาอย่าลืมก๊อปต้นฉบับไว้ด้วย นะคะไว้วางทับลาย ต่อมาเอาลายเสื้อนะคะกับเสื้อนะคะมาทำให้มันเป็นวัตถุเดียวกัน โดยการครอบทั้งสองวัตถุนี้ เราไปที่คำสั่ง object นะคะ clipping mask นะกด make ปึ๊บ จะได้เสื้อนะคะที่ตัดกับลายแล้วในส่วนสัดส่วนที่พอดี เสร็จแล้วทำยังไงเหมือนเดิมเอาเสื้อไปวางทับ นะ ที่เราต้นฉบับของเราไปวางทับ ตอนนี้มันวางทับลายใช่ไหม เราคลิกขวา arrange send to back นะคะ ก็จะได้เห็นไหมเป็นผลิตภัณฑ์นะคะ นี่เสื้อลายไทยเก๋ๆแล้วเนี่ย ก็เป็นโมเดลนะในการ สร้าง นะคะในการสร้าง ลวดลายเสื้ออาจารย์ให้เราทำประมาณนี้นะคะ แล้วก็ให้เราบอกด้วยว่าเราออนไลน์มาจากอะไร แล้วก็พิมพ์เทคนะคะ ให้ระบุชื่อนามสกุล นักศึกษาด้วย อาจารย์พิมพ์เลือกเทคตอนแรกเทคของเราเราต้องไปหาฟอนต์ให้มันเป็นภาษาไทยก่อนเนาะ แล้วให้นักศึกษาพิมพ์ชื่อ รหัส เป็นข้อความเนาะ เอาให้มันใส่ ในภาพอย่างเนี้ยให้มันเป็นผลงานของเราพิมพ์ชื่อรหัสเราอาจจะใส่ไอเดียแนวคิดเข้าไปว่าได้ไอเดียมาจากไหน ทำให้มันอยู่ในไฟล์ไฟล์เดียวเลยนะคะ แล้วก็ส่งอาจารย์เป็นนามสกุล AI แล้วก็นามสกุล .png นะคะ วิธีการเซฟก็ไฟล์ save as ตัวนี้ก็จะเป็นไฟล์ที่เป็นผลงานของเรานะ เป็นผลงานของเราใช่ไหมเป็น .ai ซึ่งเราสามารถแก้ไขเข้าไปแก้ไขได้ ต่อไปถ้าเราอยากเซฟเป็นภาพก็ไปคำว่าไฟล์นะคะ แล้วก็ save for web นะคะ save for web แล้วก็ไปเลือกนะคะ คุณภาพของภาพเป็น PNG 24 นะคะ transparency ก็คือไม่เอาพื้นหลังนะคะ ถ้าเราติ๊กก็คือเราไม่เอาพื้นหลัง แต่ถ้าเราอยากให้มันเป็นพื้นมีพื้นหลังขาวๆ แล้วก็ติ๊กออกนะคะ transparency เสร็จแล้วนักศึกษาก็กด save นะคะ save เป็นผลงานของเราไว้ที่ไหนสักที่หนึ่งนะคะ แน่ <laughs> ได้แล้วนะคะ โอเคนะ อาจารย์ขอสั่งงานให้เราไปหาไอเดียในการสร้างลวดลายนะ เป็นผลิตภัณฑ์ ที่มัน มีประโยชน์นะคะ สามารถเอาไปพัฒนาต่อยอดได้เนาะนะคะ